วันนี้มาทดสอบเล่นว่าวนกอินทรีตอนเย็นนะครับผม ติดไฟด้วยนะครับ ฟับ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  ฟับ ไปเลยนะครับ เล่นง่ายนะครับว่าวนกอินทรี ตัวนี้เป็นนกอินทรีขนาดปีกสองเมตรสิบเซนนะครับผม เล่นง่ายนะครับอันนี้เราเล่นตอน เย็นเลยนะครับผม ประมาณ หกโมงนะครับผมหกโมงครึ่งแล้วเริ่มจะมืดแล้วนะครับ ก็ ติดไฟเขียวแดงนะครับผมเพื่อบอกทิศทางในการเล่น เป็นเส้นไฟมะลุมยาวเก้าสิบเซนนะครับผม ไฟที่ผมใช้ก็จะเป็นไฟ ที่ใช้เลี้ยง เส้นไฟไม้ไอเส้นไฟมะลุมนะครับก็จะเป็น ขนาด สิบเอ็ดโวลต์นะครับผม ไฟมะลุมตัวนี้สามารถ ลองรับรองไฟได้ประมาณไม่เกินสิบสองโวลต์นะครับผมเป็นไฟ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวเราลงมาเล่นต่ำๆนะครับผม เดี๋ยวกลัวคนตกใจนะครับ เดี๋ยวบางคนก็หาว่าเป็น ยู เอฟ โอ นะครับผม <laughs> แต่มันก็คือว่าวนกอินทรี ที่คนไทยประดิษฐ์นะครับของค่าย Nik Rc Hobby นะครับผม เล่นง่ายนะครับ แกนมอเตอร์นะครับผมจะเป็นการเลี้ยวแบบสองแกนครับ ก็จะเป็น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ up down นะครับผม up down ก็เล่นกรณีที่ ลมแรงนะครับผมก็เราก็พยายาม down ไว้นะครับ ส่วน up ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่าเวลาเล่นเครื่องบินนกอินทรีเวลาเร่งมันก็ up ขึ้นไปในตัวนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับส่วนมากก็จะมีการ down เวลา ลมแรงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคชุดไฟ ที่ผมใช้ในการเล่นว่าวนกอินทรีนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย เค วี นะครับใบพัดแปดนิ้ว แล้วก็ speed สี่สิบ แอมป์นะครับผม servo ก็ สองตัวนะครับเป็น servo เฟืองโลหะนะครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้ก็จะเป็น แบตเตอรี่สามเซลล์นะครับตัว สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับตัว หกสิบ ซี ที่ใช้เล่นประจำนะครับ ปกติ ลูกค้าที่ซื้อไปก็ ถ้าซื้อชุดไฟไปไม่รวมแบตเตอรี่ก็ลูกค้าก็เอาแบตเตอรี่ ที่มีค่า C ประมาณ สามสิบ เล่นได้นะครับเพราะว่า ว่าวนกอินทรีตัวนี้มันเป็น บินช้าๆนะครับมอเตอร์ก็แค่ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่จำเป็นต้องใช้ค่า C แรงนะครับ ไม่จำเป็น ต้องใช้ค่า C ที่มีสูงขนาดหกสิบเซนเอ้ยหกสิบ C ก็ได้นะครับผม ก็ใช้สัก สามสิบ สามสิบห้า C ได้นะครับ นี่ก็จะบินต่ำๆนะครับผม บินง่ายนะครับผมว่าวนกอินทรีของค่าย Nik Rc นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ขนาดปีกสองเมตรสิบเซนเลยนะครับ เรามา landing กันนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อย ติดไฟด้วยนะครับ เป็นว่าวนกอินทรีตัวสีแดงนะครับผม โอเคครับ <laughs>